กับ 3 อาการเตือนภาวะโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะคะ เสี่ยงไตวายไม่รู้ตัวเลย ภาวะโปรตีนรั่วในปัสสาวะหรือว่าที่เราเรียกกันว่าไตรั่วนั่นเองนะคะ เกิดได้จากหลายๆสาเหตุเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไตอักเสบ เบาหวาน ความดัน หรือว่า SLE นะคะ ซึ่งเป็นอาการที่จำเป็นจะต้องรักษามากๆเลย เพราะถ้าหากว่าเราปล่อยให้โปรตีนรั่วในปัสสาวะติดต่อกันหลายๆเดือนนะคะ อันนี้เนี่ยอาจจะทำให้เรามีความเสี่ยงของการเกิดไตวายไตเสื่อม และอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องฟอกเลือดได้นะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยพี่กานต์มี 3 อาการเตือนของภาวะโปรตีนรั่วในปัสสาวะที่พวกเราจะต้องสังเกตนะ ถ้าหากว่ามีอาการใดอาการหนึ่งนะคะ ให้รีบพาตัวเองไปตรวจปัสสาวะที่โรงพยาบาลนะคะ จะได้รักษากันตั้งแต่เนิ่นๆ ใครพร้อมแล้วไปดูกันเลยว่ามันมีอาการเตือนอะไรบ้างนะคะ อาการเตือนอันที่1นะก็คือมีปัญหาเรื่องปัสสาวะเป็นฟองนะคะ เวลาที่เรามีปัญหาเรื่องโปรตีนรั่วในปัสสาวะเนี่ยให้สังเกตเลยว่ามีปัสสาวะเป็นฟอง ซึ่งลักษณะของฟองเนี่ยจะเป็นฟองที่ละเอียดมากๆ คล้ายๆกับฟองเบียร์หรือว่าฟองคลื่นกดชักโครก1ครั้ง2ครั้งแล้วก็ฟองก็ยังไม่หายนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าเจอติดต่อกันมากกว่า2ครั้งนะพี่กานต์แนะนำว่าให้พาตัวเองไปตรวจที่โรงพยาบาลสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราปล่อยทิ้งไว้อาจจะเสี่ยงต่อภาวะไตวายไตเสื่อมได้และอาการเตือนอันที่2นะคะก็คือมีอาการบวมนะโดยเฉพาะบริเวณเท้าทั้งสองข้าง หน้าแข้งหรือว่าหนังตาบนหนังตาล่างหรือว่าหน้าบวมนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นอาการเฉพาะของภาวะโปรตีนรั่วในปัสสาวะเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งวิธีการเทสว่าบวมหรือว่าอ้วนนะคะ ก็คือให้พวกเราเนี่ยลองกดลงไป ถ้าหากว่าเราอ้วนเนี่ยผิวหนังจะเด้งกลับมาที่เดิมนะคะ ไม่บุ๋มค้างนะ แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยมีอาการบวมนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะบุ๋มค้างเป็นหลุมอยู่เลย ซึ่งอาการบวมอาการกดบุ๋มก็จะเป็นลักษณะเฉพาะอีกเหมือนกันของภาวะโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะคะ ปล่อยไว้นะเสี่ยงไตวายไม่รู้ตัว และมาถึงอาการเตือนอันที่3นะคะ ก็คือมีปัญหาเรื่องเหนื่อยง่าย เวลานอนราบแล้วรู้สึกว่าหายใจลำบากนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะอาการของภาวะน้ำท่วมปอดนะ ซึ่งเป็นอาการที่ต่อเนื่องจากโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรามีโปรตีนรั่วออกมากับปัสสาวะ โปรตีนที่อยู่ในหลอดเลือดเนี่ยก็จะน้อยลงทำให้ความสามารถในการเก็บกักน้ำของหลอดเลือดเนี่ยมีน้อย น้ำในหลอดเลือดเนี่ยก็จะรั่วออกมาไปอยู่บริเวณต่างๆของร่างกายไปอยู่ตามเซลล์ต่างๆ ซึ่งมันเป็นผลที่จะทำให้เราเนี่ยบวมได้นะคะ และน้ำส่วนนั้นถ้าสมมุติว่ามันไปค้างอยู่ในปอดนะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นความเสี่ยงที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดปัญหาน้ำท่วมปอดได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้ลองสังเกตดูอยู่ดีๆเหนื่อยง่าย ร่วมกับมีอาการบวม เวลานอนรู้สึกว่าหายใจลำบากนะคะ อันนี้เนี่ยให้รีบพาตัวเองไปโรงพยาบาลนะเช็คสักนิดนึงนะคะ เพราะเน้นย้ำว่าโปรตีนรั่วในปัสสาวะถ้าหากว่าดูแลกันตั้งแต่เนิ่นๆรักษากันตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยหายขาดได้ แต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้ไตวายไตเสื่อมไม่รู้ตัวนะคะ ก็ครบไปแล้วกับ 3 อาการเตือนของโปรตีนรั่วในปัสสาวะหรือว่าไตรั่วนะที่จะให้พวกเราไปเช็คกันนะคะ เดี๋ยวพี่กานต์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ อันที่1เลยมีปัญหาเรื่องปัสสาวะเป็นฟองนะคะ ซึ่งลักษณะของฟองก็คือจะเป็นฟองละเอียดคล้ายๆกับฟองเบียร์หรือว่าฟองคลื่นนะ ถ้าเราเจอติดต่อกันมากกว่า 2 ครั้งแนะนำว่าไปตรวจปัสสาวะสักนิดหนึ่งนะคะ อาการที่ 2 มีอาการบวมกดบุ๋มนะคะ โดยเฉพาะบริเวณเท้าหน้าแข้งหน้าหนังตาบนหนังตาล่างนะคะ และอันที่ 3 มีปัญหาในเรื่องของเหนื่อยง่าย เวลานอนราบแล้วหายใจลำบากนะคะ อันนี้เนี่ยก็ต้องไปตรวจเช่นเดียวกัน เพื่อสุขภาพไตของเรานะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่กานต์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ